สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะแพตตี้ก็มีรถสวยๆอีกคันนะคะ เป็นคันนี้นะคะที่อยู่ข้างหน้ากันเลยนะคะ เป็นคันสีเทาดำคันนี้นะคะ มากับรถคันนี้พร้อมป้ายทะเบียนสามเท่าเท่าผอพึ่งนะคะหนึ่งหกเก้าเก้านะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถตัวกระบะแคปไว้ใช้งานนะคะเดี๋ยวแพตตี้แนะนำคันนี้เลยนะคะนะมาชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเจ้าตัว Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวแคปนะคะเป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้เป็น smart cab cab เปิดได้เป็นตัว Prerunner ด้วยนะคะสำหรับราคานะคะคันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะเรทฟรีดาวน์ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ บอกเลยว่าใครมองหารถฟรีดาวน์นะคะนะรถที่ออกง่ายนะคะที่นี่นะคะที่เพชรยนต์กันเลยนะคะนะลูกค้าไม่มีประวัตินะคะ หรือประวัติดีนะคะออกฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเรามาคุยกันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกับแพตตี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ เบอร์นี้สอบถามได้โดยตรงเลยนะคะ กับแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพจจะพาชมรอบๆคันรถเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ตัวไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้านะคะตัวไฟหน้าของเขาได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นเส้นอยู่ข้างบนเลยนะคะ ยาวเกือบสุดโคมไฟเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของไฟเลี้ยวนะคะไฟในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ ได้มาเป็นโครเมียมนะคะ ตัวข้างในเป็นสีดำเป็นโนแบ็กนะคะ ก็มาพร้อมกับตัว Toyota โลโก้ของเขานะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ลูกค้า ตัวกันชนนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ เป็นโฉมหน้าหล่อแล้วนะคะ ตัว Revo นะคะคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าโดยรวมนะคะ สีเดิมนะคะจากโรงงานนะคะ เราไม่มีการไม่มีมีการกลับสีตัวรถนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์นะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ตัวกรอบนะคะ ได้เป็นสีดำ piano black แต่งขอบด้วยคิ้วโครเมียมนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ สภาพด้านหน้านะคะสีนะคะ เรามาต่อในส่วนของตัว แม็กกับยางคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวแม็กกับยางนะคะแม็กจะเป็นแม็ก Android นะคะ เดิมนะคะจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยเบียดนะคะแม็กสวยนะคะ ไม่มีการเบียดรอยกินฟุตบาทเลยนะคะ สภาพสวยๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะสภาพยางนะคะ สำหรับยางนะคะเนี่ยค่ะ ขนาดยางนะคะจะได้สองหกห้าทับ หกสิบหกห้า อาร์ สิบห้านะคะ สภาพยางสวยๆดอกยางยังเหลือนะคะ ใช้ได้อีกยาวนานนะคะ สำหรับตัวภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะคะตัวโช้คนะคะเป็นเดิมนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ไม่มีการตัดตัว โหลดนะคะโหลดโหลดโหลดตัวโช้คหรือว่าตัด กดโช้คลงมานะคะ เป็นเดิมนะคะ ตัว Prerunner เดิมๆสวยๆนะคะ โครงสร้างข้างในนะคะ ตัวซุ้มล้อด้านหน้านะคะ มาต่อในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างคันนี้ก็จะได้เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับตัว ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้าง นะคะ ได้เป็น แอล อี ดี นะคะ คันนี้นะคะ ติดกันสาดให้แล้วนะคะ ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะค่ะ เสาวิทยุนะคะ เสารับสัญญาณวิทยุนะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ส่วนตัวชุดแต่งที่มาจากโรงงานก็จะได้เป็นตัวบันไดนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างกันนะคะ ตัวฝาถังน้ำมันนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ใส่ให้เป็น สีเงินมาให้นะคะ ครอบฝาถังนะคะ ตัวสติกเกอร์ Prerunner นะคะนะคะ เดิมๆนะคะอย่าง ไม่มีรอยขีดขาดเดิมๆสวยๆนะคะนะคะ ในส่วนของ ล้อหลังยางหลังนะคะ ตัวซัสซี่นะคะ เดิมนะคะ ไม่มีสนิมกินนะคะ สภาพสวยนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะนี่ค่ะให้ชมกันเลยนะคะสำหรับใครที่ตามหาอยู่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ที่หารถไปไว้ใช้งานนะคะ เรามาต่อในส่วนของตัวโคมไฟท้ายกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวโคมไฟท้ายคันนี้นะคะ ได้เป็น multi reflector นะคะ ชุดโคมไฟสวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัว โลโก้นะคะ Toyota นะคะยังอยู่นะคะ แล้วก็ Hilux Revo นะคะ เนี่ยค่ะ สัญลักษณ์รุ่นนะคะ สองจุดสี่ ตัว G นะคะ อยู่ครบ อาร์ เอ็กซ์ Revo นะคะ สวยๆนะคะ ในส่วนของมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะสำหรับตัวกันชนนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ เป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะคะลูกค้านะคะ ในส่วนของกระบะกันบ้างนะคะ ภายในกระบะก็มาพร้อมกับตัวแม็กไลเนอร์นะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ในสภาพนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเซซีฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของเลขตัวถังตัวเครื่องนะคะเนี่ยค่ะเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะโครงสร้างเดิมนะคะภายในนะคะเนี่ยค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ตัวหมุด กิ๊บต่างๆนะคะ แน่นนะคะไม่หลุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพแม็กนะคะทั้งสี่ล้อสวยนะคะ ไม่มีรอยกินฟุตบาทเลยนะคะ เรามาต่อในส่วนของภายในนะคะ ภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวด้านข้างตัวแผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ แต่ โทนดำเลยนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะนี่ค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะ หน้าจอเครื่องเล่นนะคะ เป็นจอ Android นะคะ ระบบสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เอ ยู เอส บี ได้นะคะ บลูทูธได้นะคะสำหรับ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะหก speed มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ ตัวนี้ภายในจะได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเบาะก็จะได้เป็นตัวเบาะดำเบาะหนังนะคะ เบาะสีดำเป็นเบาะหนังเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ สำหรับ ข้างหลังนะคะเนี่ยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ โครงสร้างหลังคา อ่าพรมหลังคาข้างบนนะคะโทษทีค่ะ ในส่วนของพรมหลังคาข้างบนนะคะ สภาพสวยๆเดี๋ยวเรามาดูใน ส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าภายในห้องเครื่องคันนี้ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวกันให้ดูเลยนะคะก็ อ่ะเรามาต่อในส่วนของภายในห้องเครื่องกันนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันเลยนะคะ บอกเลยว่าภายในห้องเครื่องนะคะ เดิมนะคะ สวยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ภายในห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะนี่ค่ะ รอยเม็ดอาร์ตรอยมาร์กนะคะ ตัว สีที่แต้มมาจากโรงงานนะคะนะคะ ในจุด ภายในห้องเครื่องนะ อันนี้ให้ชมรอบๆเลยนะคะ ให้ชมภายในรอบๆตัวห้องเครื่องเลยนะคะ แห้งสนิทสะอาดสะอ้านเลยนะคะ เดิมๆทุกจุดนะคะ ตัวเครื่องวางจุดเดิมไม่มีการขยับนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ เรามาต่อในส่วนของคานกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นคานแท้คันเดิมเลยนะคะที่มาจากโรงงานนะคะตัวนั้นจะเป็นมอกนะคะที่มา พร้อม รถจากโรงงานเลยนะคะสำหรับแผ่นเพจนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ บอกตัวเลขตัวถังบอกวันเดือนปีที่ผลิตของตัวรถนะคะตัวนี้เป็นของเดิมเลยนะคะถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในตัวรถนะคะเรายินดีให้เอาไปเช็คประวัติรถได้นะคะในส่วนของตัวคานนะคะ คานเดิมนะคะจากโรงงานเลยนะคะไม่มีการตัดต่อดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังนะคะสภาพเดิมของเดิมนะคะในจุดเดิมนะคะตัวน็อตยังไม่มีการขยับรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ต่างๆนะคะอยู่ มีให้เห็นทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะน็อตฝากระโปรงยังไม่มีการขยับนะคะ ตัว ตัวตัวแบรนด์ Toyota นะคะที่อยู่ตรงฝากระโปรงนะคะตัวนี้มาพร้อมกันจากโรงงานเลยนะคะเขาจะประทับตาไว้ตรงนี้เลยนะคะในส่วนของมุมหรือสันนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะสันมุมต่างๆนะคะที่มาจากโรงงานนะคะมีให้เห็นนะคะตัวคิ้วยางว่าตัวต่างๆนะคะยางนิ่มๆเดิมๆด้วยนะคะ ในจุดต่างๆของฝากระโปรงนะคะตัวแผ่นกันความร้อนนะคะไม่มีย้วยนะคะเดิมนะคะ กิ๊บยังไม่มีการขยับเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จะได้ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะตั้งแต่ไบโอ บี ยี่สิบ นะคะ นะ ก่อนจากกันไปนะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้กับแพตตี้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพาชมรอบๆตัวรถแล้วนะคะแล้วก็ภายในภายในห้องเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ตามหารถนะคะไว้ใช้งานนะคะติดต่อสอบถามกับแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะหรือตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตัวคลิปแล้วนะคะวันนี้แพตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะในการอัปเดตรีวิวอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะในการอัปเดตรีวิวคลิปนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ